สวัสดีค่ะ เจ้าของชื่อ Surintorn เบนหลันนะคะ เป็นเจ้าของ เฟซบุ๊กส่วนตัว Surintorn เบนหลัน แล้วก็เป็นเจ้าของเพจสมุนไพรนพเก้านะคะใส่ใจสุขภาพ วันนี้นะคะสู่อยู่ที่เยอรมันนะคะ เป็นเวลาน่าจะ กี่โมงพี่วรรณา ค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะ ภาษากลางนะคะ ภาษากลาง
5 โมง 5 โมง
5 โมงเย็นที่เยอรมันนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคมวันนี้นะคะ สู่ได้ตั้งต้นนะคะ ตั้งต้นกฐินฮัลโหลนาดินตั้งต้นกฐินนะคะ ไปวัดพุทธเมตตาวาบวก แล้วก็มานะคะ มามอบซองกฐินนะคะ ให้กับกัลยาณมิตรนะคะ บ้านคุณพี่วรรณาคุณพี่วรรณาเชิญค่ะ เจ้าของบ้านนะคะ
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
มามอบซองกฐินให้กับคุณพี่วรรณาและคุณพี่บุญช่วยนะคะ และคุณพี่วรรณาก็เปิดใจที่จะลองใช้ก้อนสมุนไพรนะคะ เพราะว่าสูตรแนะนำว่าเป็นฝ้านะคะ ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะนะคะ คุณพี่วรรณาเนาะ
จ้า
จะลองใช้ดูนะคะอยากลองใช้แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ
<laughs> อย่าลองใจดู จ้าอยากลองใจจ้า
กับคุณพี่วรรณาได้เป็นนะคะเป็น สู่ตั้งต้นกฐินไปวัดพุทธเมตตาวาบัวเยอรมนีนะคะ แล้วก็คุณพี่วรรณาก็เป็นต้นและเป็นดอกเป็นใบนะคะ คุณพี่บุญช่วยด้วยอีกคน แล้วก็อนุโมทนากับคุณพี่ประหยัดคนสวยวันนี้ก็ไปทานข้าวตอนเที่ยงนะคะ คุณพี่ประหยัดก็ร่วมบุญกฐินในปีนี้นะคะ 50 ยูโรมาด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยสาธุ
สาธุ ธุ
แล้วก็พี่บุญช่วยด้วยนะคะ 50 ยูโรนะคะ สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวคุณพี่วรรณาถือไว้ให้คุณน้องก่อน
จ้า
เดี๋ยวถือไว้ก่อน เดี๋ยวน้องจะกลับกล้อง สวัสดี เดี๋ยวสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ พี่ช่วยเชิญนะคะ คุณพี่ช่วยเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดส่งทางนี้นะคะ สวัสดีพี่ช่วยก็อยากจะเปิด
ไล่สด
สวัสดีค่ะ
ใจสวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองก่อนพี่ช่วยชื่ออะไรคะชื่อช่วย
บุญช่วย
ช่วยค่ะ
บุญช่วยนะคะ บุญช่วยมิเชอร์นะคะพี่ช่วยอนุโมทนาบุญกับพี่ช่วยนะคะ ที่ช่วยร่วมทำบุญกฐินกับสุนะ
จ้า สาธุ
สาธุสาธุ
คะ วันนี้พี่ช่วยบอกว่าสบู่นี้มาดมแล้วก็
หอมด
หอมดีพี่ช่วยก็เลยอยากลองใช้นะคะ
ี
เป็นสบู่น้ำนมข้าวนะคะ น้ำนมข้าวที่ใช้กับ ผิวหน้าของเราโดยเฉพาะนะพี่ช่วยนะทำมาจาก ข้าวที่บีบออกมาจากน้ำนมพี่ช่วย แล้วก็มีส่วนผสมของชาเขียวช่วยให้หน้าชุ่มชื้น หน้าใสหน้าเด้ง แล้วก็มีสารสครับจากถั่วดาวอินคาที่ทำให้ผิวเก่าของเราหลุดลอกไปนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวบ้านพี่วรรณานะคะนะพี่วรรณาก็ลองใช้เอาหน่อยลองชูนะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปลง
จ้า เนี่ย จ้า
Facebook นะคะ สวัสดีนะคะ 100 ล้าน
จ้าดีจ้า
user ที่เข้ามา
เ
นะคะเดี๋ยวจะพาชมดอกไม้นะคะอันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะพี่วรรณา
ต้นมะเดื่อ
ต้น
มะเดื่อมะเดื่อมะเดื่อ
ต้นอะไร ต้นมะเดื่อเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ
มะเดื่อ ต้องเอาลูกมันโชว์ด้วยนี่ไงเนี่ยลูกโทษลูก
อันนี้
เนี่ยลูกมา
นี่นั่น
เขาเรียกว่าต้น
ในลูกมา
นี่
ต้นลูกเดียลูกเดีย
เยอะเยอะนี่ มะเดื่อมะเดื่อมะเดื่อ
ลูกน่าจะเป็นลูก
มะเดื่อ
ที่นี่ก็จะเรียกไอ้
ไฟเกลือไฟเกลือ
Feige ต้น
ไฟเกอร์
จ้า
Feige น่ะมันยังไม่สุกอะเนาะ
มะเดื่อบ้านเราเรียก ยัง
ใช่ไหม
บ้านเราเรียกมะเดื่อ
ภาษาไอ้บ้านอีทางไทยก็จะเรียกต้น
อันนี้
ต้นมะเดื่อ
ต้นมะเดื่อนะคะต้นมะเดื่อนะคะมันมีสุกๆบ้างหรือยัง
บ่มี
ยัง
ยังไม่มี
มันยังไม่สุกมันต้องรออีก
ดกมากเลยนะคะท่านผู้ชมพาชมต้นมะเดื่อนะคะสุก มันก็
สุดยอดมันดกจริงๆเนี่ย
มันน่าจะดกมากแต่ว่ามัน
ต่ำๆก็เยอะนี่นะต่ำๆก็เยอะเห็นไหม
มีหน่วยสุกไง ตอนต่ำก็เยอะนะคะต้นมะเดื่อนะคะต้นมะเดื่อที่เยอรมันต้นใหญ่มากต้นพุ่มใหญ่นะคะต้นพุ่มใหญ่มากนะคะ
สุก สุก
มันไม่มีลูกสุกๆกินบ้างสักลูกอ่ะพี่ช่วย
ยังมันต้องอีกตั้งเดือนสองเดือนนู่น
บ่มี
มันอีกต้องเดือนสองเดือน
ถึงจะได้สุก
ให้เดนิสนะคะเดนิสนะคะเดี๋ยวจะลองชิมสักลูกนะคะแต่มันยังไม่แก่
เฮ้ย มันฝาด
ตัวนี้มันกินได้ยัง
กินได้แต่มันฝาด ก็ทาก
ฮัลโหล นะคะ
เนาะหน่อย
ที่มากันเซนผมมีเจตันฮักเซนฮัลโหล
นะคะต้น Feige นะคะ
ฮัลโหลอเล็ก
เยอรมันเรียกว่า Feigen นะคะเดี๋ยวอีกสัก5 เดือนหน้าได้มาเที่ยวบ้านพี่วรรณาจะมาไลฟ์สดให้ดูนะคะต้นมะเดื่อนะคะ
ฮันนิกอาบาย อาบายตัวเฮาครับ
ต้นมะเดื่อนะคะที่เยอรมันนะคะ คุณสมบัติของมะเดื่อนี่มีมากเลยนะคะแต่เสียดายมันยังไม่แก่นะคุณผู้ชมนะคะต้นมะเดื่อ Feige Feige
สุเท่าใดล่ะอย่าลืม
ราคาเมืองไทย150 บาทราคาที่เยอรมันนะคะสบู่น้ำนมข้าว6 ยูโรนะคะ6 ยูโรนะคะ6 ยูโร สาธุขอบคุณมากค่ะ
แต่เดี๋ยวว่ามาเรียนหา
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้ นะคะ
ว่าเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวมันสิลืม
อ๋อเดี๋ยวอย่าลืม
ทุกคนยังจำความจำดีอยู่
<laughs> นะพาชมต้นมะเดื่อก่อนเรามาเที่ยวบ้านพี่วรรณาแล้วเราก็มากินข้าวกันต่อนะคะเราตูดไปเรื่อยนะคะท่านผู้ชม <laughs> ต้นมะเดื่อต้นมะเดื่อนะคะต้นใหญ่มากจะพาชมสวนบ้านพี่วรรณาวันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะอากาศดีนะคะ ก็จะมีนะคะมีรั้วนะคะ
โอ้ตัวใส่โต๊ะใส่แล้ว
อ้าวพี่ช่วยใส่แล้วจ้ะเหลือพี่วรรณาใส่ตามศรัทธาค่ะตามศรัทธานะคะอันนี้เป็นเวลา5
ตัวใส่แล้ว
โมงเย็นนะคะมีไผ่นะคะมีไผ่มีกุหลาบเป็นเพื่อนบ้านนะคะเป็นเพื่อนบ้านบรรยากาศอากาศชิลๆสบายๆนะคะอากาศชิลๆตรงนู้นกลัวเน็ตหมดนะคะกลัวเน็ตไปไม่ถึงเนาะ
ก็เอาเดี๋ยวเอาตอน
ต้นมะเดื่อต้นมะเดื่อนะคะ บ้านพี่บรรณาก็เป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่แบบสบายๆนะคะมีดอกไม้หน้าบ้านอันนี้ดอกไม้เรียกอะไรดอกอะไรคะพี่วรรณา มีดอกไม้หน้าบ้านนะคะ นะอยากจะให้ชมต้นมะเดื่อต้นนี้แต่มันเสียดายที่มันยังไม่ นะคะมันยังไม่แก่นะคะท่านผู้ชมเนาะ นะลูกใหญ่ นะคะลูกใหญ่เยอะมากเลยนะคะลูกใหญ่เยอะนะคะต้นมะเดื่อเรานะคะอันนี้น่าจะเป็น อันนี้เขาเรียกว่ามะระนะคะ มะระเยอรมนีนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะต้นมะระเยอรมนีนะคะต้นนะคะต้นนี้นะผักไทรมะระ นะคะรสชาติขมๆนะคะเหมือนมะระบ้านเรานะคะรสชาติขมๆนะคะพี่วรรณาก็จะมีดอกกุหลาบนะคะอยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านสีเหลืองนะคะ ดอกกุหลาบสีแดง ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ บรรยากาศชิลๆฮัลโหล นะคะอันนี้เขาเรียกว่าดอกโฮเทนเสียนนะคะท่านผู้ชม ดอกโฮเทนเสียนนะคะโฮเทนเสียนนะคะจะมีลักษณะเป็นพุ่มๆนะคะอยู่ที่บ้านหลายสีอันนั้นเรียกดอกอะไรอ่ะพี่ช่วย
ไหน
นั่นหนาบ้าน
บ้านเราก็จะเรียกดอกไอ้
โฮเทนเสียนนะคะ
ดอกมะลิหรือดอกไอ้หยัง
ฮะแม่นเหรอ
บ้านเราก็จะดอกมะลิหรือดอกไอ้
อ่าฮะ นะคะ
ดอกมะลิเยอรมัน
โฮเทนเสียน
ภาษาไทยเราเนี่ยดอกมะลิหรือดอกจำปา
อันนี้ต้นอะไรจ๊ะ อันนี้ต้นจำปาเหรอ
ต้นจำปาเยอรมัน
ฮะ
นี่ไงดอกมันน่ะ
อันนี้ต้นจำปาเยอรมันนะคะ
นี่ไงดอกมันอโซสินะ
น่าจะเป็นดอก
แน่ดอกมันนะ
เขาเอิ้นดอกอย่างวะ ดอกไม้ที่เยอรมันต้องถามพี่วนาเขาชื่อต้นอะไร
ภาษาไทยเขาดอกอันไหน มันป่าเยอรมัน
ดอกจำปา
ดอกจำปาเยอรมัน
ดอกจำปานะคะ
นั่นดอก
อันนี้คือบรรยากาศสดๆหุงข้าวแล้วกินข้าวกันอีกแกงอ่อม <laughs> อันนี้เขาเอิ้นต้นนี้ยังอ่ะพี่ช่วย
ดอกใส่
นี่อ่ะผักไส้บ่
ผักใส่
มะละ
ผักตำลึง
ตำรึงตำรึงอันนี้ตำรึงเยอรมันนะคะตำรึงเยอรมัน
ผักตำลึง
ตำรึงเยอรมัน
ผักตำลึง
ตำรึง เดี๋ยวสุจะพาไปชม บรรยากาศอีกบ้านหลังนึงไม่รู้เน็ตจะหายไปหรือเปล่านะผู้ชมนะเน็ตอีกนะไป บ้านนาดีนอาจจะเน็ตอาจจะหายนะคะ บรรยากาศบ้านนาดีน Hi <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก Facebook นะคะเดี๋ยวเราพากันเดินไปทางนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหลังบ้านพี่วรรณากันนะคะไปหลังบ้านพี่วรรณากัน ไม่รู้เขาเปิดประตูหรือเปล่านะคะ อ้าวประตูปิดนะคะประตูปิดเข้าไม่ได้นะคะเข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวจากลากันไปแล้วนะคะไม่มีอะไรให้ชมแล้วเนาะไม่มีอะไรเราก็จะกินข้าวกันต่อนะคะกินข้าวกันต่อนะคะ นะคะบ้านทางนู้นมีดอกกุหลาบสวยว่าจะพาไปชม ก็เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเดินไปก่อนถ้าไม่หายเน็ตไม่หายก็โอเคนะคะเดี๋ยวสองคนนู้นก็เข้าไป กินข้าวกันอยู่ จะพาไปชมดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบหน้าบ้านนาดีนนะคะ หน้าบ้านลูกสาวพี่วรรณานะคะจะมีดอกกุหลาบสีขาวสวยมากนะคะท่านผู้ชม นะคะแล้วก็จะมีดอกลาเวนเดอร์นะคะ ดอกลาเวนเดอร์แล้วก็ดอกกุหลาบสีขาวนะคะ สวยมากเลยนะคะซูมให้ไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นดอกกุหลาบสีขาว หน้าบ้านสวยเชียว นะคะ อินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ถึงนะคะท่านผู้ชมนะ บรรยากาศชิลๆตอนเย็นนะคะมาฝากกัน นี้นะคะ เป็น บ้านของชาวเยอรมันนะคะ จากลากันไปแล้วนะคะพามาชม หน้าบ้านดอกกุหลาบสวยๆนะคะมาฝากกันบรรยากาศชิลๆตอนเย็นๆนะคะ ขอให้มีความสุขที่ได้รับชมนะคะท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ นะคะเยอรมนีก็ 5 โมงเย็นนะคะอากาศเย็นๆลมอากาศก็ลมมามั่งเย็นมามั่งนะคะแล้วแต่เนาะ มากันนะคะ เราจะมาทานข้าวกันแล้วนะคะ นะคะมากินข้าวกันแล้วสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะจากลากันไปเดี๋ยววันหลังจะพามาไลฟ์นะคะมาชมต้นไฟกันนะคะหรือว่า เขาเรียกต้นมะเดื่อบ้านเรานะคะว่าดกมากนะคะแต่ยังน่าเสียดายมันยังไม่แก่เนาะท่านผู้ชมนะคะมันยังไม่แก่เลยนะโอกาสหน้าจะพามาชมใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ